ใครนะครับที่อยากฝึกแต่งประโยคภาษาอังกฤษในรูปแบบของ past continuous คลิปวิดีโอนี้ช่วยคุณได้ ให้คุณแต่งแบบถูก grammar เวลาไปสอบได้คะแนนแน่นอนครับ
อังกฤษออนไลน์
I'm fine, thank you.
ต้อนรับเข้าสู่การเรียนภาษาอังกฤษออนไลน์ที่ไหนก็ได้กับสตังอังกฤษออนไลน์ แอมไฟน์ แต๊งกิ้ว หลายคนนะครับสงสัยว่า past continuous ใช้อย่างไร และจะมีการแต่งรูปแบบประโยคอย่างไรให้ถูก grammar คลิปวิดีโอนี้จะสอนคุณแบบหมดเปลือกทันทีนะฮะ พร้อมกับตัวอย่างประโยคให้คุณสามารถไปฝึกแต่งได้ และใครที่จะต้องสอบ tense นี้ รับรองว่าได้คะแนนเยอะแน่นอน ไปดูกันเลยครับสำหรับ past continuous tense นะครับ เราก็จะใช้ได้หลายเหตุการณ์ครับ อย่างแรกเนี่ยพูดถึงเรื่องราวที่กำลังเกิดขึ้นในอดีต แล้วก็สิ้นสุดลงไปแล้วก็คือว่าไม่เกี่ยวข้องกับปัจจุบันนี้แล้วครับ อย่างที่สองคือใช้บอกเรื่องราวที่กำลังเกิดขึ้น และยังไม่จบ แต่เผอิญมีเหตุการณ์อีกหนึ่งเหตุการณ์เข้ามาแทรกกลางคันครับ และแบบที่สามเราสามารถใช้พูดถึงเรื่องราวที่กำลังเกิดขึ้นไปพร้อมๆกันได้ในอดีต ไม่มีเรื่องไหนเกิดก่อนและหลังก็คือเกิดพร้อมกันณเวลานั้นเลยครับ เมื่อเรารู้วิธีการใช้ tense นี้แล้ว เรามาดูโครงสร้างในแต่ละประโยคกันเลยนะครับ เริ่มจากประโยคบอกเล่าของ past continuous นะครับ เราจะขึ้นต้นด้วย subject หรือประธาน ตามด้วย was หรือ were ให้อิงจากประธานเป็นหลักนะครับ และตามด้วย verb ing ตัวอย่างประโยคเช่น He was watching T V with me. He was watching T V with me. ประโยคนี้แปลว่า เขากำลังดูทีวีกับฉัน ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่พูดถึงเรื่องราวที่กำลังเกิดขึ้นในอดีตนะครับ คือในอดีตเนี่ยกำลังดูทีวี แต่ตอนนี้ที่คุยอยู่เนี่ยไม่ได้ดูทีวีแล้วนะครับ อีกหนึ่งประโยคกันบ้าง เปลี่ยนประธานนะครับเป็น we We were watching T V. We were watching T V ประโยคนี้แปลว่าพวกเรากำลังดูทีวี จะเห็นว่าประโยคที่ผ่านมานะครับประธานเป็น he ใช้ was แต่ประโยคนี้ประธานเป็น we ก็เลยใช้ were นั่นเองครับ ก็เป็นการพูดถึงสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในอดีต แล้วก็จบลงไปแล้วเหมือนกันครับ ทีนี้นะครับเรามาดูวิธีการพูดถึงเรื่องราวที่กำลังเกิดขึ้นแล้วก็ยังไม่จบนะครับ แต่ก็มีอีกหนึ่งเหตุการณ์เข้ามาแทรกนะครับ ก็จะเป็นประโยคนี้ He was watching T V when I arrived. He was watching T V when I arrived. ประโยคนี้แปลว่า เขากำลังดูทีวีเมื่อฉันมาถึง คุณผู้ชมดูให้ดีนะครับสำหรับประโยคนี้นะครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนเนี่ยจะใช้ past continuous ก็ดู was were และ ing เป็นหลักแสดงว่าเขากำลังดูทีวีอยู่นะครับ แล้วก็ประโยคหลัง when I arrived เมื่อฉันมาถึง เป็นเหตุการณ์ที่เข้ามาแทรก ก็จะใช้ past simple นั่นเองนะครับ ตรงนี้เราจะดูเหตุการณ์ได้ ก็ดูจากโครงสร้างของแต่ละประโยคเป็นหลักครับว่าประโยคไหนเกิดขึ้นก่อน และประโยคไหนที่เกิดมาแทรกนั่นเองครับ อีกหนึ่งตัวอย่างละกัน They were watching T V when I arrived. They were watching T V when I arrived. ประโยคนี้แปลว่า พวกเขากำลังดูทีวีเมื่อฉันมาถึง เห็นไหมครับว่า ประโยคเหมือนกันเลยนะครับ ถ้ามี verb to be was were แล้วก็ watching เนี่ยเกิดก่อนก็คือพวกเขากำลังดูทีวีอยู่เลยนะตอนนั้น และฉันมาถึงก็คือมาแทรกกลางเหตุการณ์ระหว่างที่พวกเขากำลังดูทีวีนั่นเอง ก็เป็น past simple นะครับ verb ช่องที่ สอง ต่อมานะครับ เราจะมาดูอีกหนึ่งประโยคที่พูดถึงเรื่องราวที่กำลังเกิดขึ้นไปพร้อมกัน ก็คือไม่มีใครทำก่อน และไม่มีใครทำทีหลังทำพร้อมๆกัน ตัวอย่างประโยคเช่น While he was watching T V, I was reading a book. While he was watching T V, I was reading a book. ประโยคนี้แปลว่า ขณะที่เขากำลังดูทีวี ฉันกำลังอ่านหนังสือ ก็คือว่าคนหนึ่งเปิดทีวี คนหนึ่งจับหนังสือเกิดขึ้นพร้อมกันครับ อีกหนึ่งประโยคละกัน While they were watching T V, I was reading a book. While they were watching T V, I was reading a book. ขณะที่พวกเขากำลังดูทีวี ฉันก็กำลังอ่านหนังสือ จะเห็นว่าประโยคนี้นะครับ เปลี่ยนแค่ประธาน นอกนั้นนะครับ โครงสร้างและเหตุการณ์คล้ายกับประโยคก่อนหน้านี้เลยครับ ต่อมาเรามาดูรูปแบบประโยคปฏิเสธของ past continuous กันบ้างนะครับ ก็จะขึ้นต้นด้วย subject หรือประธาน ตามด้วย was were และใส่คำปฏิเสธนั่นคือคำว่า not นะครับ ตามด้วย verb ing ตัวอย่างประโยคเช่น He was not watching T V with me. He was not watching T V with me. ประโยคนี้แปลว่า เขาไม่ได้กำลังดูทีวีกับฉันในอดีต จะเห็นว่าตัวอย่างรูปภาพนี้เขากำลังทำอะไรครับ เล่นแบดมินตันกันอยู่นั่นเอง ก็เลยไม่ได้ดูทีวีเป็นประโยคปฏิเสธนั่นเองครับ อีกหนึ่งประโยคละกัน We were not watching T V. We were not watching T V ประโยคนี้แปลว่า พวกเราไม่ได้กำลังดูทีวีในอดีต ก็คือว่ากำลังทำอย่างอื่นนั่นเองที่ไม่ใช่ดูทีวี ดูจากรูปก็จะ get ทันทีนะครับ ตามมาด้วยรูปแบบของประโยคคำถามใน past continuous นะครับ ก็จะขึ้นด้วย verb to be อย่าง was แล้วก็ were ตามด้วย subject หรือประธานและ verb ing อย่าลืมนะครับใส่ question mark เพื่อให้รู้ว่านี่คือประโยคคำถามและก็ถูกไวยากรณ์ด้วยครับ ตัวอย่างประโยคเช่น Was he watching T V with you? Was he watching T V with you? ประโยคนี้แปลว่า เขากำลังดูทีวีกับคุณหรือเปล่าในอดีต ดูจากรูปก็รู้คำตอบเลยนะครับ และตัวอย่างประโยคสุดท้ายนะครับ Were they watching T V?
Were they watching T V? ประโยคนี้แปลว่า พวกเขากำลังดูทีวีอยู่หรือเปล่าในอดีต ดูจากรูปก็น่าจะทราบนะฮะ และนี่นะครับก็คือวิธีการใช้นะครับของ past continuous ว่ามันมีการใช้อย่างไรบ้าง รวมถึงรูปแบบประโยคไม่ว่าจะเป็นบอกเล่า ปฏิเสธ และคำถามครับ แต่ในช่วงนี้นะครับสตางค์จะขอเช็คว่าคุณผู้ชมเข้าใจมากน้อยแค่ไหนกับ today's quiz วันนี้นะครับเราจะมีโจทย์นะครับให้คุณเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่เป็นโครงสร้างของ past continuous ซึ่งในแต่ละข้อจะมีตัวเลือกเพียงแค่ สอง ตัวเลือกเท่านั้น คุณจะต้องเลือกตัวเลือกที่คิดว่าถูกที่สุดในแต่ละข้อ ขอให้คุณทำควิสนี้ให้ได้คะแนนเยอะๆนะครับ ข้อที่ หนึ่ง When you called, I was blah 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 my house. When you called, I was blah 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 my house. ข้อไหนถูกต้องครับ A cleaned หรือ B cleaning เลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุด สาม วินาทีครับ The answer is cleaning. When you called, I was cleaning my house. แปลได้นะครับว่าตอนที่คุณโทรมาเนี่ยฉันกำลังทำความสะอาดบ้านอยู่ เหตุการณ์แรกเนี่ยผู้หญิงคนนี้กำลังทำความสะอาดบ้านครับ แล้วก็มีคนโทรเข้ามานั่นเองครับ ข้อที่สอง She was blah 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 all day yesterday. She was blah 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 all day yesterday. ข้อไหนถูกที่สุด A working หรือ B worked คำตอบไหนถูกที่สุด สาม วินาทีครับ The answer is working. She was working all day yesterday. ประโยคนี้แปลว่า เธอเนี่ยกำลังทำงานทั้งวันเลยเมื่อวานนี้นะครับ ก็พูดถึงสิ่งที่เธอกำลังทำในอดีตครับ แล้วก็จบไปแล้วด้วย ข้อสุดท้ายครับ He was blah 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 while I was cooking. He was blah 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 while I was cooking. ข้อไหนถูกที่สุด A ate หรือ B eating เลือกคำตอบที่ถูกต้องภายใน สาม วินาทีครับ The answer is B eating. He was eating while I was cooking. ประโยคนี้แปลว่า เขากำลังกินขณะที่ฉันกำลังทำอาหาร จะบอกว่ามี keyword นะครับ นั่นคือคำว่า while ใช้เพื่อบ่งบอกเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นพร้อมกันในอดีต ดังนั้นข้อ B จึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องที่สุดนะครับ นอกจาก grammar ที่เราเรียนกันไปวันนี้นะครับ ยังมีการวัดคำศัพท์ให้คุณเรียนคำศัพท์ให้ถูกต้องกับคำนี้ครับ จะบอกว่าคำนี้นะครับมีความหมายคล้ายกับคำว่า past ที่แปลว่าเกิดขึ้นก่อน เกิดขึ้นมาในอดีต ใบ้ให้นะครับว่าตัว P เป็นตัวอักษรตัวใหญ่ตัวแรกนั่นเองนะครับ ใครที่เรียงแล้วนะครับ ก็สามารถไปเช็คได้ที่กล่องคำอธิบายว่าคุณเนี่ยได้เรียงคำศัพท์นี้ถูกต้องหรือไม่ครับ และหากคุณเรียนภาษาอังกฤษที่โรงเรียน หรือเป็นคนที่อยากรู้ภาษาอังกฤษด้วยตัวเอง แต่ไม่มีเพื่อนที่จะช่วยฝึกภาษาอังกฤษ หรือไม่มีคนที่จะช่วยตอบเวลาที่คุณมีคำถาม ติดต่อมาได้เลยนะครับ เรามีช่องทางที่จะช่วยคุณเรียนภาษาอังกฤษออนไลน์ ไม่ว่าคุณจะเป็นนักเรียนหรือทำอาชีพอื่นๆ แต่ถ้าคุณอยากฝึกภาษาอังกฤษติดต่อได้ สาม ช่องทางนี้ครับ เรามี Facebook YouTube และ True ID นะครับ ให้คุณได้เลือกช่องทางในการเรียนได้สะดวกเลย เพียงแค่พิมพ์คำว่าอังกฤษออนไลน์ แอมไฟน์ แต๊งกิ้ว พี่จะอยู่เป็นเพื่อนคุณเรียนภาษาอังกฤษในช่องทางออนไลน์นี้ครับ ครั้งหน้าสตางค์จะพาคุณผู้ชมนะครับมาฝึกแต่งประโยคในรูปแบบไหน รวมถึงคำศัพท์อะไรที่จะทำให้คุณเก่งภาษาอังกฤษมากขึ้น ต้องติดตามนะครับในอังกฤษออนไลน์ แอมไฟน์ แต๊งกิ้ว วันนี้ลาไปก่อนนะครับ See you.
อังกฤษออนไลน์
I'm fine, thank you.